ถ้าแม่ชีลาสิกขาไปแล้ววงการเขาจะจ้างกิ๊กมยุรินไหม <laughs> ยังคิดว่าต้องขอบคุณวงการบันเทิง อันนี้คือหน้าสดจริงๆค่ะแม่ชีก็รู้สึกโอเค ดีใจที่ตัวเองสามารถออกทีวีหน้าสดในฐานะแม่ชีได้ก็แสดงว่ากิเลสบางตัวเรามันอาจจะเบาบางลงบ้างนะอะไรอย่างเงี้ย
อัปเดตชีวิตแม่ชีกิ๊กนิดนึงค่ะเพราะว่าหายไปนานมากพอสมควรค่ะ
9 เดือนค่ะ ก็ตอนนี้แม่ชีก็เพิ่งกลับมาจากพม่านะคะ เพราะว่าก็ มันมีความจำเป็นต้องกลับมาแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้แม่ชีก็ยังคงสถานะเป็นแม่ชีอยู่ เพราะว่า แต่คิดว่าอีกไม่นานก็คงต้องลาสิกขาแล้วค่ะ เพราะว่าอาจจะต้องมีงานที่เราลาเขาไว้ต้องกลับไปรับผิดชอบ แต่ว่าตอนนี้แม่ชีเพิ่งกลับมาก็เลยคิดว่าอยากจะใส่ชุดแม่ชีเนี่ยไปหาญาติพี่น้อง เอาบุญไปฝากคุณพ่อคุณแม่ผู้ใหญ่หรือว่าเพื่อนๆที่เรารู้จักก่อน มันก็เป็นความทรงจำก็ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกค่ะที่แม่ชีบวชปฏิบัติที่พม่าแล้วก็กลับมาในสภาพแม่ชีเพราะคราวที่แล้วก็กลับมาก็ลาสิกขาที่พม่าเลย
ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
ครั้งนี้ไป9 เดือนเห็นว่าเป็นการบวชที่ค่อนข้างลำบากพอสมควร
<laughs> ใช่ก็จริงๆสถานที่อะไรก็สัปปายะค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเรื่องของไฟฟ้าอะไรเงี้ยที่แบบ
อืม
มันไม่ค่อยมาหรือว่ามาติดๆดับๆแล้วมันก็เลยทำให้แม่ชีเกิดสภาวะธรรมเกือบจะต้องออกจากกรรมฐานกลางคันหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ใช้
อืม
กำลังกำหนดสติที่พระพุทธเจ้าสอนไว้จนพี่ชีก็สามารถข้ามผ่านได้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งพี่ชีว่าโอเคมันก็เป็นอะไรที่ดีๆนะ อะไรที่มันเป็นทุกข์เป็นความที่เราไม่ชอบอะแต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถใช้สติแล้วเรากำหนดจนเราสามารถข้ามผ่านได้
ค่ะ
เราจะได้เห็นว่าวิชาของพระพุทธเจ้าท่านสุดยอดจริงๆ ว่าเราสามารถที่จะชนะกิเลสในใจตัวเองได้จริงๆ
อืม
พี่ชีก็ขอบคุณทุกอย่าง แล้วก็ต้องขอบคุณกัลยาณมิตรเมืองไทยด้วยนะคะ เพราะว่าที่เมืองไทยพอทราบว่าแม่ชีไม่มีไฟอะไฟมันคือไฟมันติดๆดับๆจนแม่ชีเป็นโรคกลัว
อ๋อกลัวความมืดเหรอคะ
กลัวไม่คือแม่ชีไม่เคยเป็น แต่หมายถึงว่าเดินเดินอยู่ไฟดับ
อ๋อ
แล้วกุฏิมันไม่ได้สว่างใช่ไหมคะกุฏิมันค่อนข้างจะปิดทึบ
อืม อืม
มันจะอยู่ด้วยแสงสว่างจากการเปิดไฟฟ้า ทีนี้พอเราอยู่ในความมืดตลอด2
อืม
เดือนอะ
ค่ะ
ติดติดดับดับบางที 24 ชั่วโมงไฟมาชั่วโมงเดียวอย่างเงี้ย
อืมก็กลัว
มันเลยเป็นความเครียด เป็นความโกรธความไม่พอใจสะสม
อืม
แล้วพอถึงเวลามันก็ผุดขึ้นมาเป็นสภาวะธรรมอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
พี่ชีก็เลยรู้สึกว่า คนเรามันอยู่แบบไม่มีแสงสว่างมันอยู่ไม่ได้เนาะ
อืม
เพราะฉะนั้นพี่ชีเลยก็จะอ๋อ การให้ปัญญาคือการให้แสงสว่างเป็นแบบนี้นี่เอง แล้วก็เลยได้ธรรมะอะไรที่หลากหลายมากขึ้นนะคะ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่เมืองไทยที่เขาก็รวบรวมเงินไปซื้อเครื่องเก็บไฟฟ้าให้พี่ชี
อ๋อแบบปั่นไฟอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ ช่วง 2-3 เดือนก่อนกลับมาแม่ชีก็มีไฟใช้ตลอด 24 ชั่วโมง <laughs> บุตรถึงเวลาวิบากกรรมหมดละ กุศลกรรมส่งผลละ
ค่ะ
ค่ะก็เลยมีไฟฉาย24 ชั่วโมงต้องขอบคุณกัลยาณมิตรจากเมืองไทยทุกๆท่านด้วยนะคะ
ซึ่งตลอดช่วงระยะเวลาที่ตอนนั้นที่เรากลัวอยู่ค่ะแม่ชีผ่านมาได้ยังไงคะแม่ชีคะ
แม่ชีน่าจะกลัวอยู่ร่วมเป็นเดือนเหมือนกันนะคะแต่แม่ชีก็ใช้วิชาพระพุทธเจ้ากำหนดสติ
อืม
แล้วก็ตอนเย็นขอทางสำนักว่าขอมีเพื่อนมานอน
อืม
ก็คือเขาก็ส่งหลานสยเลมาอยู่เป็นเพื่อนแม่ชีตอนกลางคืนมานอนเป็นเพื่อนกลางวันน้องๆเขาก็ออกไปอยู่ที่สำนักหรือไปเรียนหนังสือแม่ชีก็ปฏิบัติคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าแม่ชีบอกเลยว่าแม่ชีข้ามผ่านความกลัวได้ด้วยการกำหนดสติที่พระพุทธเจ้าสอน
อืม ค่ะ
กลัวแม่ชีก็กำหนดเลยกลัวกลัวกลัวแม่ชีก็จะเห็นเลยว่าโอ้โหมัน มีธาตุลมอ่ะหมุนหมุนหมุนห่อหุ้มจิตใจเราแต่สภาวะแต่ละคนไม่เหมือนกันอันนี้แม่ชียกตัวอย่างของแม่ชีเองนะคะโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าเรามีความกลัวเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยกำหนดกำหนดกำหนดอ่ะพอมันหายก็จบก็ไปกำหนดอย่างอื่นพอมันกลับมาก็กำหนดกำหนดจนตอนนี้แม่ชีข้ามผ่านความกลัวได้แล้วค่ะ
ก็คือถ้ามืดก็คืออยู่ได้แล้วเหรอ
อยู่ได้กำหนดได้แต่ว่า
อยู่ได้เลย
อยู่ไม่มืดดีกว่านะ <laughs> ค่ะ
บวชครั้งนี้คือได้อะไรบ้างคะแม่ชีค่ะอันนี้ไม่ถามไม่ได้เพราะว่าเคยบวชมาแล้วค่ะแล้วครั้งนี้ก็คือบวชอีก
โห บวช บวชครั้งนี้แม่ชีรู้สึกว่าแม่ชีดีใจมากค่ะที่ตัดสินใจไปบวชในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาแม้ว่าหลายคนอาจจะบอกว่าอย่าเพิ่งไปเลยอะไรเงี้ยแต่แม่ชีรู้สึกว่าแม่ชีตามหัวใจตัวเองอะพอหัวใจบอกว่ากำลังบุญหมดแล้วต้องไปแม่ชีก็เลยตัดสินใจไปพอไปแล้วแม่ชีก็
อืม
ตั้งใจปฏิบัติเต็มกำลังแม่ชีก็ได้ธรรมะสมควรกับความเพียรความตั้งใจที่เราได้ลงทุนลงแรงไป
ค่ะ
แม่ชีรู้สึกว่าโอ้ชีวิตนี้พี่ชีขอบคุณพระพุทธเจ้ามากๆเลยอะพี่ชีเข้าใจแล้วว่า
อืม
วิชาพระพุทธเจ้าทำให้เรา มีความสุขในชีวิตที่มันไกลจากกิเลสได้จริงๆก็ประมาณนี้ค่ะก็รู้สึกว่าตัวเองก้าวหน้าขึ้นแล้วก็
อืม อืม
แม้จะอยู่ไกลครูบาอาจารย์บ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังพอมีวิชาที่จะกลับมาปฏิบัติช่วยเหลือตัวเองได้ค่ะ
อืม อืมแล้วงานเขาเรียกว่าอะไรนะคะงานในวงการแม่ชียังจะกลับมาทำอยู่ใช่ไหมคะ
งานในวงการ ทำสิคะ วงการเขาจะจ้างแม่ชีไหมไม่ถึงว่าปัจจุบันยังเป็นแม่ชีถ้าแม่ชีลาสิกขาไปแล้ววงการเขาจะจ้างกิ๊กมยุรินไหม
ค่ะ
<laughs> ยินดีค่ะก็
จ้าง
ยังคิดว่าต้องขอบคุณวงการบันเทิง
อืม
แม่ชีไปแม่ชีก็รู้นะว่าตัวเองอ่ะยึดมั่นถือมั่นกับอาชีพนี้แค่ไหนอ่ะเพราะมันจะผุดขึ้นมาบ่อยมาก
อืมอืม มันเห็นเลยใช่ไหมคะ
แต่หมายถึงว่าโอเคมันอาจจะลดน้อยลง
อืม
แม่ชีรู้สึกว่าแม่ชีติดสวยน้อยลงเนาะ
อืม
ติดความว่าต้องออกทีวีต้องสวยไม่งั้นวันนี้ทุกคนก็จะเห็นแม่ชีออกหน้าสดนะคะอันนี้คือหน้าสดจริงๆค่ะแม่ชีก็รู้สึกโอเคดีใจที่ตัวเอง
อืม
สามารถออกทีวีหน้าสดในฐานะแม่ชีได้ก็แสดงว่ากิเลสบางตัวเรามันอาจจะเบาบางลงบ้างนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ประมาณนั้นก็ยินดีเมื่อลาสิกขาก็ยังยินดีที่อยากจะกลับมาทำงานในวงการบันเทิงแล้วก็ทำงานรับใช้พระพุทธศาสนาค่ะ
อื ซึ่งอันนี้คือยังอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรนะคะสมณะเพศประเภท
ตอนนี้ยังอยู่ในสมณเพศยังบวชอยู่ใช่ไหมคะแต่ทีนี้ตอนนี้แม่ชีบวชอยู่แต่ว่าแม่ชีก็ยังไม่มั่นใจว่า
ยัง
คงอีกสักพักใช่คงอีกจะไม่นานมากอาจจะต้องลาสิกขาออกมาทำงานนะคะเพราะว่าพอเรากลับมางานทางโลกก็มารอเราแล้ว
อ่า อืมอืม อ่า ค่ะ
และแม่ชีก็คิดว่าบางอย่างแม่ชีก็อาจจะเอาเปรียบไปหรือเปล่าเพราะว่าบางอย่างก็คิดว่าเราก็ทิ้งงานให้
อืม
partner เขาทำมันถึงเวลาที่เราอาจจะต้องออกมารับผิดชอบงานที่เราได้
รับปาก
รับปากหรือว่าตั้งใจทำก่อนไปบวชอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ซึ่งอันนี้คืออีกกี่เดือนคะแม่ชีที่ตั้งใจไว้ว่าจะน่าจะลา
แม่ชียังไม่มั่นใจเลยว่าจะถึงเดือนไหมเนี่ย
อ๋อ โอเค
<laughs> อันนี้ก็เดี๋ยวรอคุยกับพี่สาวน้อย
ค่ะ
plan อีกทีนึงแล้วก็คุยกับทาง
ค่ะ
partner อีกทีนึงว่าเอ๊ะเราจะต้องอาจจะต้องออกมาทำงานเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เดี๋ยวถ้าเกิดทำงานเดี๋ยวคงเห็นแม่ชีแต่งคงเห็นกิ๊กมยุรินที่ลาแม่ชีที่ลาสิกขาแล้วแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> ขอโทษทียังเรียกตัวเองไม่ค่อยจะถูกเท่าไหร่
เฮ้ย อันนี้ก็ยังเกรงอยู่
<laughs> ค่ะ
คือเรียกว่าคือถ้าลาสิกขาน่าจะลาที่ไทยป่ะคะหรือว่ากลับไปลาที่
ลาเลยได้ค่ะ
ลาได้เลย
คือแม่ชีอยากจะบอกว่าเป็นแม่ชีบวชแม่ชีไม่ได้ยากเลยนะก็คือว่าเราก็โกนหัวใส่ชุดแล้วเราก็มาอาราธนาศีลแปดต่อหน้าพระสงฆ์
อืม อืม ค่ะ
ค่ะแล้วก็
อืม
ตอนลาสิกขาเราก็สามารถที่จะ เรียนพระพุทธเจ้าไม่ต้องเป็นต่อหน้าพระสงฆ์ก็ได้ค่ะเรียนพระพุทธเจ้าหรือครูบาอาจารย์เราอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราก็ไปเปลี่ยนชุดก็เสร็จแล้วก็เป็นฆราวาสแล้วค่ะ
ค่ะ อืมแค่นี้แค่นี้เลยไม่ได้มีอ๋อ
ไม่ได้มีพิธีอะไรเหมือนพระสงฆ์เพราะว่า แม่ชีก็เป็นอุบาสิกาที่ถือศีลแปดอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะก็จะ
อยู่แล้ว อ่า
ง่ายกว่า ไม่ได้มีพิธีอะไรเยอะค่ะ
ค่ะ อ่า แม่ชีค่ะไหนๆก็มีโอกาสได้คุยกับแฟนๆแล้วเนาะอยากให้แบบว่าพูดถึงธรรมะง่ายๆหน่อยค่ะแม่ชีค่ะที่เราใช้อยู่ในชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยค่ะเพราะแม่ชีเป็นคนหนึ่งที่ทำงานในวงการแล้วก็
ค่ะ
balance เรื่องธรรมะกับเรื่องชีวิตได้ดีเลยค่ะ
ค่ะแม่ชีก็อยากจะบอกว่าแม่ชีอยากเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะคะแม่ชีเข้าใจว่าตอนนี้ด้วยสภาวะเศรษฐกิจอันนี้เท่าที่ฟังมาเนาะ
อืม อืม อืม
สภาวะเศรษฐกิจอะไรต่างๆใช่จริงๆแม่ชีอยากจะบอกว่าความทุกข์อะมันมีอยู่แล้วเนาะ
ยุคนี้คนทุกข์ง่ายขึ้น อืม
ทุกข์จากการเกิดแก่เจ็บตายธรรมชาติทุกข์จากการจะต้องทำมาหากินเลี้ยงดูตัวเองแต่อันนี้มันเป็นธรรมชาติเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเกิดมาเรายอมรับก่อนว่าความทุกข์มันเป็นธรรมชาติคราวนี้เมื่อเราทุกข์แล้วเราจะแก้ไขยังไงแก้ไขก็คือว่าเราก็ต้องยอมรับเขาให้ได้ก่อนว่ามันเป็นธรรมชาตินะเสร็จแล้วเนี่ย ธรรมชาตินี้เราจะไม่ทุกข์ได้อย่างไรก็คือเราก็ต้องมีธรรมะของพระพุทธองค์
อืม อืม
ธรรมะพระพุทธองค์ทำให้เราเข้าใจชีวิตมากขึ้นว่าทุกข์คือธรรมชาติแล้วก็พระพุทธเจ้าสอนวิธีในการที่จะพ้นทุกข์ได้อย่างไร
อืม
ก็ศีลทานภาวนา
อืม
อยากให้ทุกๆท่านมีศีลห้าประจำใจทำไว้ทุกๆวันค่ะถ้ามีศีลห้าแล้วไม่มีเวลาไปทำบุญตักบาตรก็ไม่เป็นไร
อืม
ได้อานิสงส์บุญเยอะมากการรักษาศีลห้ารักษาศีลห้าไม่จำเป็นจะต้องไปอาราธนาต่อหน้าพระพุทธรูปหรือว่าพระสงฆ์ก็ได้แค่ตั้งเจตจำนง
อืมอืม ว่าจะถือ
ว่าเราจะรักษานะคะหลุดล่วงรั่วไปแล้วไม่เป็นไรก็ตั้งเจตนาขึ้นมาใหม่ได้ตลอดเวลานะคะรักษาศีลห้าให้ได้ในทุกๆวัน
อืม
ทำดีคิดดีพูดดี อะไรเป็นความดีทำเต็มกำลังเต็มที่ที่ไม่เบียดเบียนตัวเอง แล้วมีโอกาสก็เจริญภาวนาบางท่านอาจจะมีเวลาน้อยก็อาจจะสวดมนต์ทุกวัน
อืม อืม อืม
นั่งสมาธิวันละ1นาที5นาทีนะคะ ฟังธรรม มีโอกาสอาจจะปลีกวิเวกไปอยู่วัด5วัน3วัน10วันทำเลย เพราะทุกอย่างคุณงามความดีที่เราทำเขาไม่หนีไปไหนเขาจะอยู่กับเราตลอดไปทุกอัตภาพ
อืม อืม อืม
เราเกิดคนเดียว ตายคนเดียว พ่อแม่ พี่น้อง ลูก ญาติ ทรัพย์สินทุกอย่างไปกับเราไม่ได้เมื่อเราตายนะคะ เพราะฉะนั้นเสบียงบุญจากศีลทานและภาวนาสำคัญมาก
อืม
ไม่ใช่อยากให้ทุกคนระลึกตรงนี้ด้วย
อืม
อยากให้ทุกคนได้ทำให้กับตัวเองในทุกๆวันค่ะ
อืมภาวนาก็คือระลึก
การภาวนาก็คือเราอาจจะ ทำได้ทั้งสมถะและวิปัสสนาค่ะ ก็คือว่าแล้วแต่วิธีที่แต่ละคนถนัด บางคนอาจจะสวดพุทธคุณ
อืม
บางคนอาจจะนั่งดูลมหายใจอานาปานสติ
แล้วแต่กำหนด
ใช่ หรือบางคนอาจจะนั่งดูพองหนอยุบหนอได้หมด แล้วแต่วิธีการที่ตัวเองถนัดชอบ แต่สุดท้ายอย่างไรก็ตามอ่ะ สุดท้ายก็คือเมื่อเรามีสมาธิที่แข็งแรงแล้ว เราก็ต้องยกจิตขึ้นสู่การปฏิบัติวิปัสสนา
อืม
ให้เห็นว่าทุกอย่างมันอนิจจังทุกขังอนัตตา
อืม อืม
มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของของเรา ไม่มีอะไรเป็นตัวตนเราเลย บังคับบัญชาไม่ได้ ต้องเห็นจากภาวนามยปัญญา คือปัญญาที่เห็นจากการภาวนา
อืม
เราจะชัดเจนแจ่มแจ้งเลยว่าพระพุทธเจ้าสอนทุกอย่างจริง แล้วพระพุทธเจ้า ท่านสุดยอด ท่านเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ เป็นซุปเปอร์แมนสำหรับพี่ชีนะ ท่านสุดยอดสิ่งที่ท่านตรัสสอนไว้ ท่านมีแต่ความรักความปรารถนาดี อยากให้พวกเราทุกคนพ้นจากความทุกข์จริงๆ
อืม
ค่ะ เป็นกำลังใจให้จริงๆนะคะ แม่ชี เป็นกำลังใจให้แล้วก็ขอน้อมนำบุญที่ได้ไปเพียรปฏิบัติมาตลอด 9 เดือนน่ะ มาฝากคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะคะ อนุโมทนาร่วมกันนะคะ